และนี่คือสภาพหน้าก่อนทานคอลลาเจน สิวทั้งรอยดำรอยแดงผิวคล้ำโทรมากๆและนี่ก็คือผิวหลังทานคอลลาเจนอย่างต่อเนื่อง ผิวหน้าดีขึ้น ผิวตัวกระจ่างใสขึ้นมากๆ และยิ่งออกไปข้างนอกผิวยิ่งออร่า ตอนนี้หลงรักผิวตัวเองสุดๆ และตัวช่วยเรื่องผิวของปูเป้ก็คือตัวนี้เลยคอลลาซีก็คือปูเป้ได้ทานอย่างต่อเนื่องหมดไปหลายกล่องมากๆแล้ว แล้ววันนี้ก็เลยสั่งมาเพิ่ม แล้วก็ตุนไว้เยอะมากๆเลยเพราะกลายเป็นลูกรักไปแล้วกล่องเขาก็จะมีทั้งหมด 10 ซองเลยนะ ทานได้ 10 วันเลยวันละ 1 ซองเป้ก็จะทานวันละ 1 ซองทุกวันเลยนะคอลลาซีคอลลาเจนญี่ปุ่นสูตรเร่งใสคูณ2คอลลาซีตัวนี้นะคะ ดูดซึมไวกว่าคอลลาเจนทั่วไปถึง 10 เท่าเลย บอกเลยว่าหมดปัญหาผิวหมองคล้ำผมหลุดร่วงและยังบำรุงข้อและกระดูกอีกด้วยและใครที่มีปัญหาสิวรอยสิวแบบปูเป้นะ ตัวนี้คือช่วยได้ดีมากๆเลย รอยสิวจางลงขึ้นเยอะมากๆ ผิวดีขึ้นมากยกให้เป็นลูกรักไปเลยนะ ตัวนี้ทานทุกวันจริงๆแล้วก็ขาดไม่ได้ด้วยช่วยกู้เรื่องผิวได้ดีมากๆ ใครที่อยากลองทานนะปูเป้แนะนำเลย ใครที่มีปัญหาหน้าสิวผิวโทรมอยากให้ลองเปิดใจให้คอลลาซีตัวช่วยเรื่องกู้ผิว ปักตะกร้าให้แล้วนะกดเลย